สวัสดีค่ะทุกคน HomeCooking by Orn วันนี้จะพาทำเกี๊ยวน้ำค่ะ เป็นเกี๊ยวน้ำหมูกับกุ้งนะคะ ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำในส่วนของไส้ก่อนนะคะ วันนี้จะทำเป็นกุ้งกับหมู เอาเนื้อกุ้งมาลงโถปั่นนะคะ จะหมักไว้ก่อนก็ได้ค่ะ จะใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็รากผักชีหมักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ใส่หมูบดลงไปด้วยค่ะ ใส่หมูบดลงไปในโถปั่นรวมกับกุ้งนะคะ แล้วเราจะใส่ในส่วนของเครื่องปรุงค่ะ ใส่รากผักชีลงไป เพิ่มความหอมนะคะ ใส่น้ำตาลทรายนิดนึง ใส่น้ำมันกระเทียม อันนี้ใครจะใช้กระเทียมสดก็ได้นะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง ใส่ซอสหอยนางรม แล้วก็สุดท้ายด้วยพริกไทยป่นค่ะ เสร็จแล้วเราจะปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียด พอปั่นเสร็จเราจะเอาไปห่อกันค่ะ ได้ไส้มาแล้วเรามาห่อกันนะคะ วันนี้จะใช้เป็นแผ่นแป้งสำเร็จค่ะ ก็ตักไส้มาประมาณ1ช้อน แล้วก็เอาไว้ตรงกลาง แล้วเราก็จะเอาน้ำทารอบๆอย่างนี้นะคะ และเราก็จะห่อเกี๊ยวกันค่ะ ค่ะ ก็ห่อไปจนกว่าไส้แล้วก็แผ่นเกี๊ยวของเราจะหมดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราจะไปลวกผักกันค่ะ ผักนี้จะใช้ผักกวางตุ้ง ผักอะไรที่คุณชื่นชอบเอามาลวกได้เลยค่ะ สำหรับเกี๊ยวน้ำ ถั่วงอก พอลวกผักเสร็จแล้วเราก็จะเอาเกี๊ยวที่เราห่อไว้แล้วนะคะ จะมาต้มค่ะ ต้มในน้ำเดือดประมาณ 3-5 นาที พอเกี๊ยวลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเขาสุกแล้วค่ะ เราก็ตักออกได้นะคะ ตักออกใส่ชามต่างหากแล้วก็ ในอ่างผสมนะคะต่างหากแล้วก็เอา น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะมาทามาคลุกเคล้าให้ทั่วเพื่อว่าไม่ให้ เกี๊ยวติดกันแล้วก็เพิ่มความหอมของกระเทียมเจียวด้วยค่ะ คลุกกระเทียมเจียวเสร็จแล้วเราเอาไปใส่ในถ้วยที่เราลวกผักไว้นะคะ แล้วตั้งไว้รอก่อน ส่วนต่อไปเราจะไปต้มน้ำสต๊อกกันค่ะ น้ำสต๊อกนี้ต้มไว้แล้ว แค่เอามาอุ่นให้มันเดือดค่ะ น้ำสต๊อกจะเป็นสต๊อกหมูสต๊อกไก่ก็ได้นะคะแล้วแต่ชื่นชอบเลยค่ะ วันนี้ออนใช้สต๊อกไก่นะคะ พอน้ำเดือดก็ตักน้ำซุปใส่ ในเกี๊ยวของเราค่ะ เป็นอันจัดเสิร์ฟได้เราก็โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็ เพิ่มพริกไทยป่นอีกนิดนึง เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วหม่ำได้ ค่ะก็จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปการทำเกี๊ยวน้ำถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง HomeCooking by Orn ด้วยนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ